สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ Aory สิพาไปปลูกผักเนาะจ้ะเนาะไปปลูก ผักชีลาว กับอัน แรดิชเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิเกิดให้บ่ <laughs> ครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิเกิดให้บ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันแต่ว่าปลูกอยู่นี่พื้นที่บ่หลายเนาะจ้ะเนาะลองปลูกใส่กระถางเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งมื้อนี้ Aory สิพาปลูก ไปซื้อเม็ดบักพริกมาจ้ะ กับเม็ดแรดิช กับ ผักชีลาว มันสิเกิดให้บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ครั้งแรก <laughs> ปลูกครั้งแรกที่มาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้ะถุงดินใหม่
Make it. Oh, you don't have to take some more. Okay. Because you have three pot, you know. Oh, you take everything.
ผู้ซอยมากจ้ะ อุ้ยโอ้ กระถางเลยนี้
You can't take everything. You take too much out.
Yeah, so put in more, yeah. Let them mix together.
Okay.
ปลูกครั้งแรกก็เป็นแนวไหนเนาะ
You have to put seed now because you take out too much. You have to use that here. Little bit here.
I mean what?
This is
Listen. Listen.
Yeah, I do. You have to put seed, and then you have to put water.
โอเคพี่น้อง เอามาลองว่าเขาสิเอาเม็ด Try this. ลองอันนี้น่าจะเนาะ Like this. ลองพี่น้องลองลองลอง แม่นบ่เนาะพี่น้อง
Put everywhere. You like this.
Too much.
What do you think?
Yeah.
Maybe half come.
นี่จ้ะผู้ซอยอีกผู้หนึง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ดีดีดอกอันนี้แลน้ำดีดี มาจ้ะนี่เฮามี กระถางหน่อยกระถางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ ก็สิตั้งกล่องจังใดดอกเว้ย พอเนี่ย พ่อใหญ่สิบ่เอาน้ำหดกล่องข่อยติพี่น้องพู้นน่ะ อุ้ย Water everywhere. So scissor for me, please. จ้ะ อันนี้ผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะเฮามาเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่
And that one
Yeah, you have to clean up there first.
Can put bring up put together.
No, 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 no. I'm crazy. You can bear it. 50 kilo. I don't take that up.
No, here together.
No, I don't put that here because too big.
Okay.
It must be there.
โอเค แล้วว่าเอากระถางนั้นไว้หันเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งกระถางนั้นนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่หด put water. ที่เฮาน้อยเนาะจ้ะเนาะเฮาต้องใส่แบบนี้เอากระถางโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกกระถางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
นี่จ้ะอีกกระถางหนึ่งสิปลูก พริกผักชีลาวอีกคือกันจ้ะ โรยเลยเนาะจ้ะเนาะว่ามันสิเกิดหลายปานใดเพราะว่าบ่มั่นใจว่ามันสิเกิดหลายปานใดเอาน้ำมาหดเนาะจ้ะเนาะ หดน้ำจ้ะ คือยุบเนาะบัดนี้ มื้อนี้มีพนักงานทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ มีพนักงานล้างระเบียงหน้าบ้านจ้ะ อากาศดีจ้ะมื้อนี้ กับพาพี่น้องปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ แดดก็แดด อากาศดีเนาะจ้ะเนาะ
ใส่พนักงานทำความสะอาด <laughs> กระถางปลูกผักตัวนี้ <laughs> อันนี้เตาปิ้งย่างลูกชายเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิเอามาเปลี่ยนกันกับของพ่อเอาของพ่ออันใหญ่ไปเพิ่นสิเอาอันน้อยมาไว้ให้ใช้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราบ่ค่อยเฮ็ดกันบ่ค่อยเฮ็ดกินกัน ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะ ไปจะให้ เพิ่นล้าง เดี๋ยวกล่องสิเปียกนะจ๊ะเนาะ
เป็นจั่งใดกันแน่จ้ะ <laughs> ปลูกมาแล้วผักปลูกพื้นที่น้อยเนาะจ้ะเนาะปลูกใส่กระถางเอาถ้าลองเบิ่งว่ามันสิเกิดให้บ่เนาะจ้ะเนาะถ้าเบิ่งจัก 2-3 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งมันสิแตกหน่อให้บ่เนาะจ้ะเนาะ ฝากจั่งใดก็ฝากกัน กด ติดตามกดอัน กระดิ่งกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้ะเด้อสำหรับอันเพื่อนใหม่ที่เขามาเนาะจ้ะเนาะก็อันฝากข้อความไว้ใต้ลิงก์เนาะจ้ะเนาะ ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว Aory ก็สิกลับเข้าไปตอบทุกทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เขามารับชมติดตามรับชม Thank you so much everyone เนาะจ้ะเนาะ Please subscribe my video นะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ